จะสนองหรือเปล่าด้วยนะครับการเล่นภายในเกมก็สำคัญนะครับเนี่ยแล้วก็มากับ
ครับผม
Dimension Breaker ครับผมเราเนี่ย ลอยมาเลย
เปิดนี่ครับเดิน
นะใส่ก่อนครับแล้วมาจังหวะนี้ครับยัดเข้าไปครับแล้วเข้าไปโอฟไลน์เจ็บมากนะครับพยายามจะไปไล่ป่วนใส่น้องแบงค์ครับแต่โอฟไลน์เสียเลือดหนักมากเอสวายกำลังรอ cooldown ครับบอกเลยว่าไม่เอาเลยครับโอฟไลน์แล้วมีเต๋ามาช่วยด้วยครับผม เต๋านี่ไปยืนรับมาให้นะ
รับทุกอย่างครับ
รับจบครับ
โอ้จังหวะเนียนจังหวะเนียน
แต่จะทานเลอร์นะคิวคิวเดินมาเช็คแล้ว
ทานโทษเป็น support
สไลด์ไปแล้วครับผม <laughs> สเก็ตบอร์ดไปแล้วมองครับมองเห็นแล้วแหละว่ามาครับเห็นแล้วแหละว่ามาครับแล้วยังไงต่อไปครับ
สุดท้ายเหมือนจะเป็นโนโนช่วยสร้าง damage นะครับแล้วก็เคเซได้ไปนะครับ
ครับผมนะเป็นช่วงแรกๆที่ นะถือว่าเหลี่ยมใช้ได้นะทางฝั่งบุรีรัมย์
ก็ถือว่าโอเคนะนะครับในเรื่องของการเรียกร้องความสนใจแล้วก็มาเล่นกันอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับถือว่าทำได้ดีครับบุรีรัมย์ในการเปิดเกมมาอย่างน้อยก็ทำให้คีร่าเองออกตัวช้าลงกว่าปกติด้วยครับ
ครับผมสร้างความแตกต่างของ jungle เล่นที่บอกเกมนี้ jungle อาจจะเป็นจุด ตัวแปรสำคัญเหมือนกันของอีกฝ้าของแมตช์นะครับ สายก็ไปวัดรอเล่น teamfight กันทีแล้วจ้าเอ๋
เอ้ยฟิก
flicker เข้ามาเล่นแล้วมาต่อครับรับเต็มครับเคเซ flicker ไปหลุดได้อยู่ไหมเหมือนจะหลุดไม่ได้ครับแล้วเม็ดสุดท้ายครับเรียบร้อยครับ
โอ้ยพี่จัน
first blood score ลงไปกับพี่จูครับคาเฟนี่
โอ้
โอ้โหวันนี้เต่านี่องลงจัดครับ
อัมราดีมครับโอ้โหน้องแบงค์ครับจังหวะ
จัดหม่อม
damage เมื่อกี้ถ้าไม่วิญญาณไม่เข้าล่างเมื่อกี้นี่ damage ไม่พอนะ
ครับมันเข้าไปนะเมื่อกี้สิงสู่ฮะ
ใช่ครับ เต็มข้อเลยครับ
โอ้โหแล้วเสิร์ฟเปิดอย่างสวยครับเต๋า จังหวะ flick แล้วก็ใช้ตัวของนะฮาวรันเฟรลี่ครับ
มาก่อนครับได้เดินเกมก่อนครับตรงนี้ ตัวของวาเลนเซีย
เหมือนคนละหมัดนะฝั่งหนึ่งก็เวทได้ฝั่งหนึ่งก็ได้ first blood นะครับ
ใช่
แต่คนที่ได้เป็นคาเฟนี่นี่สิ่งสิ่งที่น่ากังวลนะครับ คาเฟนี่ก็จะมาเอาไวกว่าปกติซึ่งเรารู้กันว่าเงินของ carry มัน sensitive มากนะมันมันมีจุดตัดที่อันตรายนะ carry ที่เงินนำกันนะครับ
ใช่ครับ เราน่าจะต้องประคองไปก่อนเลยครับ
เล่นสูงยืนรอแล้วก็มองไปครับแล้วรอบนี้
อีกแล้ว
เอสวายมาแล้วจ้าเอ๋ไถเสิร์ฟมาครับแล้ว flicker ยังไม่ขึ้นนะเคสแล้วสับเข้าไปเรียบร้อยกับคิงส์กอรี่
โอ้โห ไอ้โดดถูก
ตรงกลางมาต่อเอสวายเข้าไปหนึ่งจุ๊บครับแต่ว่าไม่ flick ตามนะครับเหมือนว่ารู้แล้วว่าแค่นี้ก็กำไรแล้วฮะ
โอ้โหไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับแค่ขอไถไปหน่อยกับประกันมาราจู
โอ้โห บอกเลยว่าไถเก่งยิ่งกว่าโจรนะบอกเลยครับเต๋าดิ ไถไม่หยุดเลยครับคุณผู้ชมแล้วคนที่โดนก็คือเคสเอครับคนดีคนเดิมครับ
ครับผม โอ้โห
โอ้โหไม่มี flicker นี่คือรอเลยครับกำรอเลยครับ
ใช่ครับ
มาชาร์จหมัดรอโอฟไลน์มาเต๋าเอาเปิดหน้าช่วยก่อนไว้บิดฟิลี่เข้าไปแต่จะปิดตัวเต๋าได้หรือไม่ครับเต๋าโดนเข้าไปชุดใหญ่ครับเฟิร์มชาร์จถอยไป
สิบเด็กนะ
ใช่ครับแล้วสับมาโอ้ยังเจ็บแต่นาคอสพยายามจะหาจังหวะงัดครับแต่เต๋ายืนโซนไม่อยู่ครับด้านซ้ายก็เอสวายมารับเคลียร์เท่านั้นนะครับแล้วก็เดินออกไปกลางสมัยไปแล้วก็เคลียร์
แฮปปี้
wave ครับ
ตอนแรกคิดว่าคิวคิวจะไม่กลางสมัยแล้วนะนะครับสุดท้ายก็ยังกลางอยู่นะครับสุดท้าย
กูจะจัดว่าตอนนี้นะฮะเคสเซโดนโฟกัสหนักมากเลยนะหม่อมนะ
ใช่ครับโอ้แล้ว ซี่ที่โดนโฟกัสหนักแบบนี้นี่
เหนื่อยนะ
ใช่ครับ
เขาจะบางนะครับ
จังหวะลากไปนี่ยังไม่ถึงเพื่อนนะ
อ่าตายก่อนนะ
เป็นลมล้มพับไปก่อนนะครับ
นะกลางทางนะครับ และบวกคีร่าในเกมนี้ที่ก็ช่วงแรกโดนเวทแดงไปตัวหนึ่งแต่ว่าก็เริ่มได้ assist นะครับ
อืม เรา ในเรื่องของการเงินขึ้นมาได้บ้างครับสำหรับตัวของ แบงค์ครับ
พยายามจะไปกดดันคีร่ามากๆครับพยายามใช้เวลาในการไปกดดันนะครับแล้ววิ่งขึ้นบนเลยครับ เอส วาย ครับรับเต็มครับโดดเข้าไปเคลียร์ครับสกายฟอร์ยังเคลียร์ได้อยู่ครับแล้วยัดทุกอย่างใส่ เอส วาย ครับอันนี้ตายเลยครับเรียบร้อยก็ได้สกอร์มาครับบุรีรัมย์แล้วมาต่อกับ blue buff ตรงนี้ครับแล้วเคสเอวิ่งมาต่อครับกลางสไปมาแล้วเต่าครับเอาลาฟิลี่ก็ไปติดต่อได้ฟอร์วชาร์จก็ไปไถต่อครับเอสเอบอกว่าตายแน่นอนครับสกอร์ที่สามครับ
โอ้โห
โอ้โหเกิดตายวนเวียนครับตรงนี้ครับสำหรับเคสเอครับโดนหนักจริงๆ
ไม่ต้องสืบครับทางด้านล่างเดเวอร์รีบทำ wave ก่อนเลยครับเพราะว่าพี่จูเองมาช่วยเคลียร์ตรงกลางครับ
ใช่ครับ
มาแต่ไม่น่ามีอะไรมากกว่านั้นครับแค่ trade แรกๆกันไปเฉยๆครับ
โอ้แต่การที่ทำอะไรมาสักอย่างต้องแลกด้วยเลือดของ เค เอส เอ ครับ
คือก็ถือว่าโอเคนะเมื่อกี้บุรีรัมย์ที่พยายามจะไปเริ่มไปกดดันด้านบนแทนนะครับเอาเน้นจำนวนคนมาแล้วก็กดดันตัวของ เอส วาย ที่คือเรารู้อยู่แล้วนะซูก้าไม่ได้เป็นตัวที่เลนแข็งในช่วงต้นนะครับ
ก็เลยไปยัดใส่นะ
ใช่ครับ
แต่พอเจอจำนวนเยอะเข้าก็ถือว่าไปจิ้มถูกจุดนะรู้ว่าข้างล่างไม่ใช่ที่เล่นแล้วนะครับ
อืม
เพราะคาเฟนี่ตอนนี้นี่มันเริ่มจะเกินควบคุมครับเนี่ยคลิปเซงติมาแล้วด้วยครับ
อย่าเสีย tower ก่อนนะครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับถ้าจะเอ้า
ครับโอ้แล้วมาต่อแล้ว แล้วโดนคีล่าลูดด้วยฮะตรงนั้นครับกลายเป็นดีบสองก่อนครับดูที่จะเดินขึ้นไปเติมข้างบนโดนดักครับ โอ้โหบาเลนเซียครับแสบจริงๆครับ นี่คือนุ้นน่าจะขึ้นไปเดินเติมไปปั๊มบนแหละนะครับแล้วก็เจอคีล่าครับสวมวิญญาณดังซวบเข้าไปครับ
ใช่ครับ เวอร์รู้หรือเปล่าครับคนที่รู้หรือคนที่ไม่รู้
โอ้ นั่นนะสิแล้วเนี่ยเฟรดิแวนทอมมาแล้วครับปิดมาครับป๊อปนี้ขอแล้วกันนะจู้ครับไปเลยครับบาเลนเซีย
ต้องยอมครับเพราะว่าเดอะเวิลด์เช็คเลยครับว่ามีคนอยู่ในพุ่ม blue buff ครับต้องต้องยอมเสียต้องยอมเสียครับ
ครับมาก่อนนี้ได้ไปด้วยครับเคเซยังอยู่แล้วจับก่อนเลยครับขอเบอร์ให้ตายก่อนเลยเต๋าฟลิกมาแล้วโฟร์ชาร์จครับโอ้โหยังมี
มัน
flicker อยู่ครับเต๋ารอดไปได้จากเพลงนี้ของบุรีรัมย์
โอ้มันไถเราหลายช็อตแล้วเราขอคืนบ้างไม่ได้หรือไง
น่าสิมาดูยากแล้วกันแล้ววายบิดฟิลลี่ก็มาเซ็ตเข้ามาตรงนี้ครับยังไงต่อเบอร์สไปยังเหลืออยู่หน่อยนึงครับแล้วกดมาฟลอตไปครับคิวคิวยังดิ้นยังพลิ้วอยู่ครับเลกี้ช็อตมาจากทางด้านขวาแต่ยังจะไม่น่าโดนกับตัวของคิวคิว
โอ้ แหม ถ้าขาเธอยังไม่ตายครับออกมา dance on the floor ครับตัวของ
นี่ไง
คิว คิว
นี่ไงสถานการณ์ความไม่สงบตรงนี้ครับ เอส วาย บอกขอแล้วกันครับไหนๆก็อยู่ตรงกลางกันเยอะแล้วครับ
ก็ทาง map มาทำให้บุรีรัมย์เองได้ tower ด้านล่างบ้างนะครับตรงนี้ การเงินจริงของ jungle ไม่ได้ห่างกันนะครับในเรื่องของตำแหน่งเดียวที่ดูจะฉีกมากที่สุดคือในเรื่องของ carry นี่แหละครับ
ใช่ครับ แต่มองในแง่ดีครับถ้าการตายของเคสเอดีกว่าคนอื่นตายนะครับอันนี้เขาเป็น support นะครับ
คิว
แต่ถ้าจะเยอะก็จะอีกเรื่องนึงแล้วคิวคิวมองหน้าอยู่ครับกลางเข้ามาตรงนี้ใส่ก็สบายแล้วเดี่ยวไว้ครับไม่แฮปปี้กลับเข้าไปจะตามอยู่มีเต่ามาต่อครับเสียหมาฟอนแล้วสำหรับแฮปปี้นะครับแล้วต้องไหลออกไปครับไม่ไหวครับแม่กำลังมากลางมาแล้วฮะกลางฟลอร์มาผมแดงเสร็จสับต้องทิ้งเลยครับออกไม่ได้ครับสำหรับโอฟไลน์
คิวคิว โอ้โหโอ้โห มาแน่แม่จ๋า
โอ้แม่นี่กลางมาเลยครับผมพรมแดงเลย
แล้ว
red carpet
คือโอเวอร์ฟลายเป็นรองเท้า Sonic Boot ด้วยนะครับ ไม่กัน slow ครับ
ครับก็เลยกลายเป็นว่าโดน slow แบบอเนกอนันต์กันไปแล้วกลางสมัยมาต่อสับเข้ามาในจังหวะนี้ทั้งว่าตรงกลางไปเรียบร้อยครับแต่ว่า creep ข้างบนข้างล่างทำงานดีจริงๆทางฝั่งบุรีรัมย์ครับได้ tower ด้านล่างไปครับเทียร์สองกับ tier หนึ่งด้านบนครับ
ใช่ครับ ตัวของผู้ทำให้มาทาง map เล่นบ้างเหมือนกันครับตรงนี้ครับเพราะว่าเดอะเวิลด์เองก็เป็นตัวแยกดันได้ทางฝั่งแฮปปี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ คือตอนนี้ผมมองว่าทาง buriram esport พยายามจะเริ่มเปิดพื้นที่มาแล้วมีคนโดนจับแล้วเบิร์ตตายไหมครับเต๋ามีความหนาครับแล้วไถออกมาได้โอ้โหแล้วยังรอดอีกมี
เอ้ยจับหน่อย ยัง
passive อยู่ครับรอยัลพาวเวอร์เราหันไปฉีดในตัวพี่จู เข้าไปฉีดแล้วหน้าใสเลยครับเนียนกิ้งแล้วด้านหลังเข้ามาเล่นต่อทุกคนต้องวิ่งหนีแม่โอ้โหเพราะแม่กำลังจะเกี่ยวกาดแล้วมาต่อตรงนี้สำหรับทางตัวโอฟไลน์ทำอะไรไม่ได้
The World โอ้โห หลบหน่อยแม่จะเดินครับตรงนี้ถึงแม้ว่าทุกคนจะมีแม่คนเดียวนะฮะแต่ว่าตรงนี้คิวคิวบอกว่าฝากไว้ในอ้อมดวงใจ
ฝากด้วยนะครับโอ้โห
เออ
ด้านล่างก็ขอซะหน่อยครับแล้วก็สไลด์ออกไปไว้ เอส วาย ไม่น่ามีปัญหาครับ โอ้จังหวะในการเล่นของทางบุรีรัมย์เนี่ยจังหวะเหมือน timing จะโอเคจะโอเคครับแต่ว่ามาเลเซียบอกว่าไม่โอเคนะครับ แล้วลอเรียลตอนนี้ทำปัญหาอย่างที่บอกวิเคราะห์จริงๆครับ มาแล้วแม่มาแล้ว แล้วเกมนี้ไม่ได้
ช่วง
Purify เราจริงเป็น flicker ซะด้วยนะครับ
ใช่ครับคือ เคสเอไม่รู้จะเล็งยังไงเหมือนกัน <laughs> จังหวะนี้ตัวเองจนจัดเลยนะครับ
ไม่รู้จะทำยังไงนะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วคือพอไม่มีใครหยุดลอเรียวได้นี่คือแม่ก็เปิดฟอร์เล่นรัวๆเลยนะครับ
แล้วคือสองจับที่เกิดขึ้นของ เค เอส เอ มันจับตัวของเต๋าตอนที่มี Royal Power ด้วยครับ
นั่นแหละปัญหาเลยครับไม่สามารถที่จะไปไถ damage ไล่แบบให้เทนเสีย passive บ่อยๆเทนก็จะเล่นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ
จับหน่อย
นะแล้วจับมาแล้วรอบนี้ได้ของดีนี่ปั่นสดเลยครับผมอู้จะมากับฟรอสครับยังคงแวบมานี่ผีหลอกครับจ้าเอ๋ตัวเอ
แบบ โอ้โห
งโอ้โหแล้วอดไปอีกครับโอ้ด้วยความที่ว่าต้นเกมของมาเลเซียเล่นสบายเกินไปครับไม่ได้โดนกดดันมากครับมาฟรอสยังอยู่ครับตอนนี้ถ่ายคลิปมาด้วยครับและภัยพิบัติกำลังจะมาครับแฮปปี้จะเข้าไปเกี่ยวใส่ครับคิวคิวกำลังโดนโฟกัสครับผมเสีย flicker ไปแล้วด้วยครับทุกอย่างใส่ระเบิดพลังมาครับยัดหน้าแม่ไปแล้วครับลงคาพรมนะครับแล้วมาต่อครับ wave ตรงกลางกำลังจะมาจะการไหวหรือเปล่าครับสำหรับมาเลเซีย
โอสเลตครับ
แต่ฟิสเลตไปครับเอส วาย เข้าไปหนึ่งทีเหยียบเคลียร์รถไปแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้ถือว่ายังได้เอ้ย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 
เอ๊ะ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 ไว้ไว้อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหสวยใสด้วยเลเซอร์แล้วเต๋ายังจะเอาต่อครับแม่จะเกี่ยวสองเหนียวซับเข้าไป
โอ้โห โอ้คือจังหวะได้คิวคิวมาถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะจังหวะเกี่ยวถึงเนี่ยเป็นแฟลชชี่บูทแล้วมันไม่ได้ลดเวลาในเรื่องของ ซี ซี ครับ ก็พอได้คืนมาบ้างแต่ว่าโอ้จังหวะเมื่อกี้นี้กลายเป็น โดนเบรกเกมบุกไปอีกครั้งหนึ่งครับบุรีรัมย์
โอ้แต่ว่าคิวคิวเมื่อกี้คือบอกว่าแม่ไม่ทันแม่ถกกระโปรงวิ่งแล้วแม่บอกแม่ไม่ไหวจริงนะครับ
บุรีรัมย์บอกว่า ทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้เอ้ยคิวคิว
เออ ใช่ แบงค์มองครับทำอะไรไม่ได้ครับก็รอกันใหม่ครับแต่ว่าเกมนี้ผมว่าก็ยัง มีวัดไฟกันได้อยู่นะครับ ได้ตึงๆได้แบบมัวๆกันอยู่ครับเกมนี้ เกมกดดันอีกครั้งแต่ว่าคนที่แบบดูสบายสุดเลยคือพี่จูนั่นแหละครับ
ใช่ครับ
ดูแบบใช้โอกาสที่มีแล้วมาแล้วครับมอร์นิ่งสตาร์
เรียกว่าค่อนข้างฟรีมากเลยครับตัวของพี่จูนะครับเกมนี้
เพราะว่าข้างหน้านี่คือแบบเดอะแก๊งนะชาวแก๊งนี่คือปั่นป่วนนะครับ
ใช่ครับ แล้วรอบหน้านี่เต๋าบอกว่า Royal Power อาจจะไม่จำเป็นเลยครับพี่ ผมพกมาเลยครับ
ผมมีล็อกชิว
เออ
โอ้โหมาจบที่ผมนี่ มาจบที่กำนันนะ
เอ้ย
เอ้ยเฮ้ยโอ้โหห้าวหาญมากครับผมโอ้โหจะยัดก่อนเลยครับแต่ว่าไปก่อนแล้วด้านซ้ายครับมีเจอเกสเอครับ
เดินอย่างงี้เดินอย่างงี้ โอ้โห
ไวไฟก็เดินออกไปได้เบสิกชิล มาต่อหุยหุยหุยดูต้องฟลิกเลยครับโอ้โหเจอจังหวะปิจูคลินิกครับ
อุ้ย สวยใสด้วยเลเซอร์
โอ้แล้วมา skin นี้ด้วยนะด็อกเตอร์
บอกเลย อ๋อนะนักวิทยาศาสตร์ด้วยคือโอ้โหลูกค้ามาทีเดียวรู้เรื่องเห็นผล
นั่นแหละครับไม่ต้องมาบ่อยๆนะขอฉี่ทีเดียวพอนะครับ
อ่า คอร์สนี้ขายทีเดียว
นะกลายเป็นว่าถ้าผมมองว่าบุรีรัมย์จะเล่นเนี่ยจะต้องไปบี้ทางตัวของเอานะครับให้ได้ก่อนนะเห็นว่าจะทำหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าก็ดิ้นออกทุกทีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ยังยังแบบ ยังไม่สำเร็จถ้าว่าตามตรงคือยังไม่สำเร็จนะครับพยายามจะเปิดอยู่หลายครั้งแล้วนะครับเกมนี้จริงๆคิวก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะนะครับ
นั่นสิครับ
แต่ว่าก็ใช้ skill ที่มีอยู่เล่นก็เพียงพอเลยครับเพราะว่าเขาไม่ได้ตกเป็นเป้าในการโดนเล่นง่ายๆครับจับก่อนครับตรงนี้
จับมาแล้วยัดก่อนเลยครับรอบนี้อ่านี่ครับ
รอบนี้ เหมือนเดิมครับ
passive ครับพยายามหลายครั้งแต่โอเคมองในแง่ดีนะได้ passive เทแล้วนะครับได้ passive เทแล้วอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แล้วไถก่อนเสิร์ฟมาครับโอไฟแล้วสับไปหนึ่งดอกครับโอไฟเจ็บมาเอสวายมองเงียบมากๆครับผมเงียบแบบไม่โผล่ตัวไม่โผล่ตัวเงียบแบบไม่ไหวติ่ง
อืม โอ้โห บอกบอกเลยว่าซีหมอสองห่อใส่ไข่ฮะเอสวายจ้องอยู่นาน
มอง มองอยู่ตัวนี้ไม่เอาเลือกตัวเลือกเหยื่อแล้วฟลิกเข้ามาเล่นใส่เถิบใส่เข้ามาตรงนี้กับโอไฟแล้วต้องรีบออกไปโอ้แต่เจ็บมากครับเต๋าครับไม่มี passive แล้วด้วยการจะ make play ตรงนี้เกือบจะสะดุดขาเหมือนกันครับสำหรับบาเลนเซีย
จังหวะไปถ่ายแล้วมันไม่ไม่สุดนะครับคือจังหวะเหลี่ยมมันยังไม่ได้ด้วยครับ เอเซมีจับมี flick นะครับรอบนี้
เอ๊ะผมว่าทำเป็นเล่นไปกันตอนนี้บาเลนเซียก็ต้องระวังตัวนะครับเพราะว่าทางบุรีรัมย์เงินเขาฟื้นแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่พ้นขีดอันตรายขนาดนั้นนะครับเกมยังพลิกได้อยู่ครับคุณผู้ชมครับห้าสิบ
The World
ห้าสิบ เอ๊นี่
อุ้ยโถสูงเหมือนกันครับ
ครับท้าทายอำนาจมืดมากครับผม
Our middle lane tower is under attack.
อ่าเขี่ยกลางไปครับอาจจะต้องเหลืออยู่หน่อยหนึ่งฮะ
ใช่ครับ
โทนได้หนึ่ง wave แล้วเปิด Dark Slayer มาครับเต่ามองหน้าอยู่จะยังไง มองอยู่ตรงนี้ครับหมื่นหนึ่งเลยฮะสำหรับทางเลือดของดาร์คเซเยอร์ครับเต่าไม่มี flicker ครับหาที่เล่นอยู่ไปที่แฟนทอมจากต้องแบงค์ทางด้านขวาครับแล้วเจอสวมเดอะเวิลด์สวมไข่แล้วได้เฉยเลยครับโอ้โหด็อกเตอร์แล้วเจอตัวด้านขวาจับเกี่ยวไว้ครับต้องแบงค์ครับเสียสละแลกวิญญาณไปกับดาร์คเซเยอร์ครับ
อ้าวได้ แบงค์โผล่ตัวมาแต่เจอหน้าคนแรกเป็นตัวของเคสเซนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนจะผิดเหลี่ยมไปสักหน่อยแล้วกลายเป็นเสียป้อมตรงกลางไปแทนครับตรงนี้ Valencia CF Esport ครับ
ครับการตายตรงนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องดีของบาเลนเซียนะครับเพราะว่าทำให้พื้นที่โดนกดลงมาเลยทันทีนะครับถึงแม้ว่าจะได้สลาเทเยอร์ไปก็ตามครับ
โอ้ ได้ดาร์กไปไม่เป็นไรขอตัวนี้ใหม่ก็แล้วกันครับบุรีรัมย์
เนี่ยทำให้เสียพื้นที่ไปครับ โอ้โหเกมนี้ตึงนะผมบอกได้เลยว่าพลิกกันได้หมดนะครับ
แต่บุรีรัมย์เองยังปิดเต๋าไม่ลงนะอาจจะต้อง ดูครับว่า ทำไงได้บ้างครับ
ครับ
เหล็กเกียร์ตรงกลางจับแล้วนะพี่จู
รู้รู้จับมาโอ้โหแล้วได้ของดีครับแต่กลางสมัยก็มาพี่จูตายมาในไฟนี้ครับแล้วมีคนฟรีอยู่คือเดอะเวิลด์ครับเดอะเวิลด์ยังฟรีอยู่ครับด้านซ้ายเอสวายพยายามเข้าไปถ่ายครับดูโดนเก็บไปแฮปปี้โดนไล่ตัวเอสวายครับใส่เข้าไปในจังหวะนี้โอ้โหแล้วดูเอสวายจังหวะเดือดจัดแล้ว
คิวคิวก็ฟรีครับ
double kill จากน้องแบงค์แล้วไล่โถมเข้ามาแบบภัยพิบัติระดับหมอลำแล้วใส่เข้ามาตรงนี้แล้วครับแล้วนี่ครับเข้ามากับตัวของดาร์คสเลเยอร์ที่เลี้ยงฟูมฟักมาอย่างดีเดอะเวิลด์บอกแล้วฉันจะทำยังไงอะพี่
โอ้โห โอ้พี่ชาย
พี่ชาย โอ้โหพี่ชาย
ฉันหนาว
โอ้โหฉันอยู่คนเดีย้ว
โอ
โอ้ฉันจะทำยังไงจังหวะเหมือนจะโอเคแล้วคุณผู้ชมครับแต่ว่าครับไอตัวล้วงข้างหลังครับมันทำงานและน้องแบงค์มาในจังหวะนี้ต้องเข้ามาลำแบบถวายวิญญาณครับเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้
เหลืออีกห้าวินาทีไม่น่าทันแล้วครับในจังหวะนี้บาเลนเซียบอกว่าขอและกันครับเวฟเข้ามาแล้วจบลงไปสามต่อศูนย์ครับ Valencia CF Esport
พูดได้คำเดียวว่าเหลือจะเชื่อ โอ้บาเลนเซียครับถือว่าแก้ตัวจากเมื่อวาน ที่พลาดพลั้งไป นะครับแล้วก็วันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ซันเวลนะฮะห้าเกมไม่ใช่